สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง one one dot asia มาติดตามสถานการณ์การสู้รบในรัฐคะฉิ่นกันต่อ จากที่คลิปก่อนหน้าช่อง one one dot asia ได้เสนอภาพเฮลิคอปเตอร์ของทหารมินอองหล่าย ตกในเมือง Momauk รัฐคะฉิ่น ล่าสุดได้มีผู้นำคลิปไปแชร์ในโซเชียลเน็ตเวิร์กของเมียนมา เป็นเหตุการณ์ขณะที่เฮลิคอปเตอร์ คาดว่าจะเป็นลำเดียวกันกับที่ตก ขณะทำการบินลาดตระเวน แต่ว่าจู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้น และเกิดไฟลุกท่วม คาดว่าจะโดนยิงก่อนดิ่งลงสู่พื้น เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ
လေယာဉ်လာပစ်သွားပြီးတော့ jet လေယာဉ်နဲ့နှစ်စီးလာပစ်ပြန်လာပစ်တာပေါ့နော်။ဟောမီးတွေအာဒါဘယ်ကိုပစ်သွားတော့ဟာလေ jet ဟာမီးဆွဲသွားရလားဘာဖြစ်သွားတော့တို့တို့ jet လေယာဉ်ကမီးဖြစ်သွားရောဟာတကယ်တကယ်တို့ jet လေယာဉ်ပြတ်သွားပြီ။
วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สื่อคิดถิดมีเดีย ได้เผยภาพวิดีโอเหตุการณ์ขณะเฮลิคอปเตอร์ของทหารมินอองหล่าย ทำการบินลาดตระเวน เหนือท้องฟ้าเมือง Momauk รัฐคะฉิ่น แต่เกิดไฟลุกท่วมคาดว่าจะโดนยิง ก่อนดิ่งลงสู่พื้นโดยมีควันพวยพุ่งตามหลัง โดยสื่อคิดถิดมีเดียระบุว่าเฮลิคอปเตอร์ของสภาทหารขัดข้อง หลังมีเสียงปืนใกล้หมู่บ้านโคเนลอในเมือง Momauk พร้อมระบุว่าเฮลิคอปเตอร์ของคณะรัฐประหารตกใกล้หมู่บ้านโคเนลอในเมือง Momauk เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของเช้าวันที่ สาม พฤษภาคม สื่อคิดถิดมีเดียระบุด้วยว่าเจ้าหน้าที่บนเครื่องเสียชีวิต สาม นาย ซึ่งเหตุการณ์นี้ทางสื่อคะฉิ่นเว็บส์ได้รายงานว่าทางกองกำลังเอกราชคะฉิ่นได้ยืนยันว่าได้ยิงเฮลิคอปเตอร์ของสภาทหารตก ซึ่งเรื่องนี้มีชาวเน็ตของเมียนมาร่วมแสดงความเห็นจำนวนมากในเพจข่าวสื่อคิดถิดมีเดีย เช่น บอกว่ามันน่าตื่นเต้นมากที่ได้เห็นมันหมุนติ้ว ความเห็นต่อมาบอกว่าขอให้กองกำลังเอกราชคะฉิ่นและประชาชนปลอดภัย ความเห็นต่อมาบอกว่าถ้าคุณอยู่ในค่ายก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความเห็นต่อมาบอกว่าขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ คุณทำให้ฉันและ สองพันเก้าร้อย คนมีความสุขทันที ภายใน ห้า นาทีหลังจากอัปโหลดวิดีโอนี้ ความเห็นต่อมาบอกว่าแม้ว่าพวกเขาจะตาย แต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ และความเห็นสุดท้ายบอกว่าอย่าบอกว่าไม่มีหลักฐานว่าถูกยิง นั่นก็เป็นความเห็นบางส่วนจากคลิปวิดีโอที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลของชาวเมียนมา และต้องขอขอบคุณเจ้าของวิดีโอคลิปนี้ด้วย และทางช่องขอยืนยันว่าไม่สนับสนุนความรุนแรงใดๆทุกชนิด เพียงแต่ต้องการนำเสนอว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในเมียนมาในขณะนี้เท่านั้น หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ